ก่อนนั้นไปพักกี่พีต้นเลย
อ่าทดสอบทดสอบ ฝึกไว้ฝึกไว้
โอ้ย
เออไป
อ่าฝึกไว้ครับฝึกไว้น้องแทนไทยน้องออมสิน เสือแดงเสือแดงเหลือไว้ได้ต้นมันน่ะ
เอาลงลูกจะยกขึ้น เออ
มันถึกดินนะลูก <laughs> อะไรกันน่ะยกจังหน่อยยกจังหน่อย ยกจังหน่อย ยกจังหน่อยยกจังหน่อยยกให้จังหน่อย
ได้เดี๋ยวเรา
อ่า
เออใส่ฝีมือเออเออกำลัง
อันนี้ไม่ได้เป็นการใส่แรงงานเด็กนะครับพี่น้อง
ครับเนี่
อันนี้ทดสอบซื่อๆครับ
ยกำลังแจ๋วครับ
การไถนี่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ใหญ่ผู้ปกครองนะครับเด้อ อันนี้ปลอดภัยครับผม
ผมลง
เป็นแค่การทดสอบ
ผมผมลงเออแต่มันเกิน
ไถหน่อยๆครับพี่น้อง บ่ได้ใส่แรงงานเด็กครับผม
ผมลง
เด็กน้อยเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดครับผม เลยให้ลองไถเบิ่งครับ
มาจับนี่ก่อนเนี่ย
ลูกชาวนาชาวไร่ครับพี่น้อง
ผมลงครับผมลง
เอาตัวมัน
ฝึกไว้ตั้งน้อยครับใหญ่ขึ้นมาขึ้นสีบ่ขี้ข้าน แต่ส่วนมากเห็นแบบนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วบ่มาใกล้ได้แล้วพี่น้อง บ่มาใกล้ให้ใกล้หน้าเลยครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอเดี๋ยวครบรอบเลยสิเปลี่ยนกันมานี่แทนไทยแล้วก็สิให้พี่ออมสินมานี่ เอ๊มองไหนมันบ่ไปกันยกจังหน่อยลูก
เพราะว่าเกียงกับปลูกก็ได้
อ่า
โอ้ยใช้นก
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ภายในภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่นะครับเด้อ
โอ้ใช้นก
อันนี้เป็นการสาธิตครับผม
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
บ่แนะนำให้เด็กน้อยใส่นะครับเด้อ
โอ้ยโอ้ย
ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ครับผมเพราะอุปกรณ์การเกษตรพวกนี้ถ้าอยู่ในมือเด็กน้อยถือว่าอันตรายครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
ต้องดูแลจากผู้เชี่ยวชาญครับผม
ก่อนนั้นเป็น
อ่าไปแต่ซ่ายกจังหน่อยครับ อ่า สุดยอดสุดยอด
จงไว้จงไว้ต้นมัน
ยกตรงมันไปน้ำได้ครับเด้อ เออรถติดลมเหรอครับพี่น้อง ไม่ได้จ้างไมโครมาสบอป่ะนี่รถติดลม แทนไทยเมื่อยปะครับ
ไม่
เมื่อยปะ
ไม่
เมื่อย
แล้วว่าอย่างเงี้ยแตก
เหงื่อแตกเลยปะ
มันคันคอมากกว่า ไม่แม่แต่ก็
เมื่อยบ่ไทยเมื่อยบ่ แทนไทยเมื่อยบ่ครับเมื่อยบ่ครับ
ห้าเมื่อย
เมื่อยเมื่อยสู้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 
ใกล้สุดคลองแล้วครับ
ที่สุดของแล้วครับ แทนไทยสู้สู้ เลยไปเลย วางรถนะครับแม่บน ว้าวพญายก็สีเท่แท้ สีแดงกันตัวนี้ แดงหัวสเล้ง นี่พี่น้องครับ คันนี้มาจากมาใช้มอง
ไปแล้วสุก เฮ้ยขอไปน้ำนี่
โอ้สีแดงครับพี่น้องครับนี่สีแดงสีแดง
ไปเอาไป โอ้ ระวังเลยไอ้แดงสนใจ
เก่งๆเลย
สุดยอดเลยครับ
ว่า
สุดยอด
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้
อ่าติดต่อสั่งโฮมค่ะสั่งโฮม
ย เอาแล้วพ่อเอาแล้วพ่อเอา
สั่งโฮมน้องเสียว สุดยอดสุดยอด
อย่าไปหาทำ
อ่า เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด จังได้ก็ฝากพี่น้องติดตามช่องอีสานมือโสน้ำนะครับเด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นการควบคุมโดยมืออาชีพนะครับเด้อ มีผู้ปกครองมีผู้ใหญ่ดูแลครับผม
เมื่อยเมื่อย
บ่แนะนำให้น้อยขับเองครับผมเพราะว่าอันตรายครับผม
เมื่อยแล้ว
สัมภาษณ์แทนไทยก่อนครับ แทนไทยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เมื่อยปะครับ
เมื่อย
เมื่อยโอ้มวนมั้งวะนี่
มัน
โอ
เหงื่อแตกเหงื่อ้แตกเหงื่อแตก
ฝากไปซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง โอนครับแถวนี้ส่วนมากเป็นรถไถมินิเบิ้ลแล้วครับพี่น้อง เอาขึ้นซาเล้งมาง่ายๆเลยพี่น้องมาหอดไถหอดหน้าก็เอาลงไถเลยครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามช่องอีสานเมืองยโสน้ำนะครับเด้อวันนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ครับ